นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่มาดูลูกชิ้น นายปิงลูกชิ้นนายปิงเขาบอกทำไม่ทันมีคนติดต่อจะมาซื้อลูกชิ้นเข้าไปขายนะ แต่ทำไม่ทันเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยฉันถามมาว่าแกหล่อชิบหายเป็นผัวยายปิงเหรอไม่ใช่ครับเป็นลูกจ้าง <laughs> นี่นี่ปิง ลูกชิ้นเฮียปิงอ่ะ อันนี้ลาดปลาเค้าโซสตรีทแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นตลาดนัดเสนานี่ไงส้มตำแซ่บเวอร์แล้วก็ลูกชิ้นมาอยู่นี่วันหนึ่งขายได้กี่หมื่นลูกลูก
ไม่แน่ใจครับ แต่ก็ประมาณสองสองพันไม้ครับ
สองพันไม้ก็สุดยอดแล้วเพราะว่าเจ็ดไม้ร้อยเนี่ยที่แม่ซื้อแต่เขามีให้ผักแหนมแล้วเห็นคนมารีวิวเขาบอกว่าอร่อย น้ำจิ้ม น้ำจิ้มใช้ได้ไม่เผ็ดแต่ว่าแม่ชอบกินเผ็ดก็กินพริกเนี่ย อืมพริกใช้ได้เป็นพริกขี้หนูสวน เออพริกใช้ได้ อืม นะอร่อย อร่อยจริงหนูอร่อยจริงอร่อยอร่อยเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้บรรยากาศ ลาดปลาเขาเมื่อกี้สั่งไก่เขาตรงนี้มีขายอะไรก็ไม่รู้ มาเนี่ยมาเนี่ย เขาขายดีเลยล่ะ เนี่ย นี่ดูคนกินสิ แล้วแล้วแล้ว สาวสวยคนนี้เป็นใครอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะ
จัดการที่แตงโมค่ะ
เหรอ โอ้โหไม่น่าขายดีเพราะเธอสวยขนาดนี้เนี่ยนางฟ้ามานั่งอยู่เนี่ย
อร่อยไหมคะ
ได้ยังไก่ย่างกูอ่ะ
ยังค่ะ
ให้กูรอคิวกูไม่แดกนะมึง
จะแดกตอนไหนผมไม่จะกินตอนไหน
กินตอนนี้เนี่ย ไก่ย่างตัวหนึ่ง เนี่ยมาดูไก่ย่างคุณผู้ชม เขาสวนกวาง คือจะบอกว่าร้านแตงโมแซ่บเวอร์นี่มีแต่ผู้ชายหล่อๆเว้ย อีแตงโมมันจ้างแต่หล่อๆใช่ไหมมึงมันยังไม่มามันแต่งตัวอยู่ค่ะมันส่งนางฟ้ามันนั่งขายเนี่ยมาดูเนี่ย เอาตัวนึงอะสุกๆย่างสุกๆเนี่ย ตัวเท่าไหร่นะลูกสองร้อยเท่าไหร่นะ ตอแหล สองร้อยห้าสิบถูกที่ไหนละตอแหล ของฉันเอาย่างสุกๆย่างย่างเร็วๆกูแซงคิว ฮะ ส้มตำส้มตำจานหนึ่งใส่พริก หนึ่งกิโล ตำไทยแซ่บๆไม่ใส่ปลาร้านะแม่ไม่กินปลาร้าตำไทย thank you ฮะ ล้างครกเหรอ ไม่ต้องล้างหรอกเดี๋ยวเขาหาว่าดัดจริตแซงคิวเข้าคนก็ด่าแล้วเนี่ยคนรอคิวอยู่เนี่ย คือมันไส้อีนี่แหละมันสวยกว่ากูแหละ
รอรันเดี๋ยวรันแบบนี้ ไม่เอาอะไรนะคะ
ส้มตำไงแล้วก็ต้มแซ่บแล้วก็ไก่ทอดมีไก่ทอดด้วยใช่ไหม
แต่ถ้า
นี่มีไก่ย่าง
มีมีแต่คอม
เออข้าวหมูข้าวหมูทอดมีเนื้อไหม ก็มีอะไรก็มาแต่ว่าของทะเลเด็กดิบๆแม่ไม่กินกินไม่เป็น เลยเลยจะรีวิวแล้วจะกลับแล้วงานยุ่ง
เดี๋ยวเคลียร์บิลอันนี้เสร็จก่อน
มึงให้กูรอคิวกูด่ามึงเจ็ดชั่วโคตรนะมึง
เดี๋ยวเคลียร์บิล
นะ ใช่ใช่ใช่พริกกิโลนึง
เดี๋ยวเปิดบิลสั่งไป
เอาแซ่บๆ เออเดี๋ยวกูตำเองเลยอีดอกพูดมาก ฮะ หัวรักหัวหลงไง อืมไก่ย่างกูเอา ไก่ย่างกูเอาสุกๆนะมึง แตงโมแซ่บเวอร์วันนี้ตั้งใจจะมาเล่นกับมัน มันยังแต่งตัวยังไม่เสร็จเลย แต่ว่ามันมีบริวารดีแล้วมีนางฟ้ามานั่งเก็บตังค์ให้เนี่ย เนี่ยนางฟ้า
กำลังหาวิกอยู่ค่ะ
หาวิกทำอะไร
พี่โมหาวิกอยู่
อ๋ออีแตงโมหาวิกอยู่
แต่ละวันต้องคิดว่าจะแต่งลุคไหนวันนี้ต้องลุค
เหรอแล้วจะประกวดมิสทิฟฟานี่อย่างจะสวยมากไปไปไปเลยลูก
อยากไปค่ะ แม่ส่งไหนสิ
ส่งได้เธอต้องได้ประกวดเธอต้องได้ที่หนึ่ง
ได้ค่ะ
เพราะนางสวยเหมือนนางฟ้าได้ยังของกู มึงย้ายกูมานั่งรอคิวอย่างเขาได้ไงกูเป็นคนดัง รอเล่นนะลูก เอ้ยแค่นี้กูก็คนโดนคนด่าทั้งประเทศแล้วว่าทำไมชอบแซงคิว เออ แล้วดูฉันเนี่ยมันขายดีนะกูหมั่นไส้น่ะ เดี๋ยวไปเดินดูว่าเขาทอดอะไรนะ
ได้
แล้วเดี๋ยวให้แม่นั่งตรงไหนอ่ะนั่งตรงนี้ก็ได้มั่งตรงไหน
ก็ได้ค่ะจะได้บรรยากาศ
ฮะ เออข้างนอกก็ได้นะเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวไปถ่ายข้างในที่มันทอดทอดอะไรอยู่นะ ไปแล้วนะนางฟ้า นี่ค่ะ เมื่อไหร่มึงจะมา แต่งตัวอยู่นั่นน้ำมันไส้คนมารอแดกกับมึงเป็นร้อยเป็นพันเลยนะ นี่มันกี่โมงแล้วมึงไม่มาเปิดร้านหาอีแตงโม มัวแต่หาวิกอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังค่ะเขาทอดนี่ ว่าน่ากินขนาดไหนอู้ น่ากินไหมคุณผู้ชมดูนี่คอหมูทอดแล้วก็ต้มแซ่บเดี๋ยวมาดูตรงนี้บุกถึงครัวเลยค่ะ นี่ไอติมเธอทำเองหรือเปล่า อย่าเอามาจากพม่ากูไม่แดกนะ <laughs> ขายยังไงบอกคุณผู้ชม เป็นโคนแบบนี้
ใส่ขวดใส่ขวดยี่สิบค่ะใส่ถ้วย
คือเราทำเองนะไม่ได้เอาจากพม่านะ <laughs> นี่ค่ะนี่ครัวอยู่นี่นะคะคือที่เนี่ยมีแต่พ่อค้าหล่อๆแตงโมมันคัดแต่ผู้ชายหล่อๆนี่คอหมูย่างเขาทอดกันอย่างนี้นะคะตลาดนี้เมื่อก่อนชื่อโซสตรีท มิกเฉลิมศรีเขาเป็นเขาหุ้นกับแตงโม มาเปิดร้าน เนี่ยคุณผู้ชม แล้วคนมากินก็บอกอร่อยมากต้องมาซ้ำสองรอบสามรอบ แล้วพ่อครัวที่นี่ทำไมหล่อๆทั้งนั้นเลยวะ หล่อชิบหายเลยมึงนี่นี่นี่คุณผู้ชม ที่มันอร่อยเพราะอะไรเพราะมันสดไงมันขายดีมันก็เลยอร่อยมาก นี่ทำอะไรไข่ต้มเหรอสวัสดีลูก ใครอะอีแต่คนนี้ใคร เนี่ยดูเสร็จคุณผู้ชม ที่เขาขายดีเพราะว่าเขาทำสดๆไงสดๆก็เลยขายดีมากแล้วคนกินแล้วมาซ้ำเนี่ยดูสิเนี่ยคือตลาดเนี่ยทั้งตลาดเนี่ยตก ตกของของอีมิกเลยมิกมาคุมไว้หมดเลยจริงไหมลูก
แม่ผมมากินติมกินข้าวก่อนมากินติม
ฮะ ไอติมหนูเหรอ
ติมอ้อมเอง
ของมึงใช่ไหมมึงไม่ได้รับจากพม่านะ
รับมาประมาณนี้แหละ
<laughs> อุ้ย กูไม่แดก <laughs>
เขาไปกินของข้าวก่อนเดี๋ยวมากินของหวาน
เออเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากินอันนี้ล้อเล่นนะเขาทำเองเขาทำเอง
หลับพูดจริงแหละพม่าจริง
แล้วมึงเป็นพม่าเหรอ
ใช่แล้วแม่ไปพม่าเอง
เออมึงร้องเพลงชาติได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้กินของข้าวก่อนเดี๋ยวมาเล่นกัน
<laughs> เออเดี๋ยวมาเล่นกัน แม่จะไปนั่งที่โต๊ะเลยไง ทำไมเธอสวยอย่างเงี้ย เธออะ เออนางฟ้าสวยมาก นี่ค่ะบรรยากาศให้คุณผู้ชมดู เนี่ย แล้วก็มันไส้นี่แหละ ฮะ เมื่อไหร่มึงจะออกมาฮะมึงไปลูกน้องมึงเนี่ยคนมารอคิวกินเนี่ย เป็นพันเลยเมื่อไหร่มึงจะออกมามัวแต่หาวิกอยู่นั่นแหละนะอีแตงโม ฮะ เดี๋ยวไปหาโต๊ะนั่งก่อน